เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ซันยองมูโซเตรียมจะเปิดตัวเครื่องยนต์ใหม่ที่แรงกว่า Isuzu D-Max ในตลาดออสเตรเลีย สวัสดีครับเพื่อนๆซันยองออสเตรเลียเตรียมปรับโฉมรถกระบะมูโซใหม่ ซึ่งมีการเปิดเผยข้อมูลก่อนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ การอัปเดตใหม่นี้จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่ทรงพลังยิ่งขึ้น เพื่อช่วยให้สามารถแข่งขันกับคู่แข่งรายใหญ่ได้ดียิ่งขึ้นซันยองได้เพิ่มพละกำลังและแรงบิดสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์เจอร์ 4 สูบขนาด 2.2 ลิตร จาก 178 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตร ปรับให้แรงขึ้นเป็น 190 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 441 นิวตันเมตร รวมถึงระบบพวงมาลัยแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ซันยองกล่าวว่าปรับปรุงความรู้สึกพวงมาลัย การสั่นสะเทือน ความกระด้างของพวงมาลัย พร้อมด้วยระบบความปลอดภัยขั้นสูง รวมไปถึงระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการออกนอกเลน ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ และระบบการเตือนการจราจรด้านหน้า ในส่วนของรายละเอียดภายในนั้น มาพร้อมกับแผงหน้าปัดดิจิตอลขนาด 12.3 นิ้ว เพิ่มขึ้นจากแผงหน้าปัด LCD ขนาด 7.0 นิ้วรุ่นปัจจุบัน ในขณะที่หน้าจอมัลติมีเดียขนาด 8 นิ้ว ได้เพิ่มเป็นขนาด 9 นิ้ว สำหรับซันยองมูโซในออสเตรเลีย ก็ถือว่าเป็นรถยนต์ที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่น และได้รับการตอบรับจากลูกค้าออสเตรเลียเป็นอย่างดี หากคุณเพื่อนชอบคลิป ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ